เอา คนเขาแข่งพ้นพี่น้องเอ้ยลำบากไอเล่รอ บูถอยหลังย่าวไปเลยย่าวไปเลย
หักเบิดหักเบิด เป็นยังหักพวกเขาหัก
เออ
เด้อเด้อ
ก็กราบสบายดีพี่น้องปองป้ายเมื่อสุภูสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสมพิด L A O เนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาอัน คนเขาเนาะทุกคนเนาะ คนเขาหลังจากที่เฮาตัดไปแหละแต่ว่าตอนเฮาตัดเฮาก็ บ่ได้ถ่ายเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาคน เขาใส่รถ ตอกๆเนาะเพิ่นว่าหรือว่ารถอีแตก หรือว่ารถ ไถนาเดินตามเนาะทุกคนเนาะ
Okay.
หลายคนก็หลายเอิ้นเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าก่อนจะไปเบิ่งไปชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ นี่ก็คือรถเฮาเนาะทุกคนเนาะเฮาสิค้นเขาเนาะ เขาที่เฮาตัดเป็นพร ที่ว่าเฮาเอาจักรตัดเนาะทุกคนเนาะเฮาเกี่ยวหั่นแหละเอาจักรเกี่ยวเอา นี่ก็คือ รถเนาะรถไถนี่แหละที่ว่า สิแก่เขาไปขึ้นเหลาเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็เขาคือที่เราตัดแล้วเนาะมันสิเป็นลักษณะนี้เนาะทุกคนเนาะ เอาจากตัดเด้ มันสิเป็นแบบนี้ เบิ่งรอบๆเนาะทุกคนเนาะ เขาเราที่ที่ตัดแล้วเนาะ มันก็สิเป็นประมาณนี้ประมาณสามไร่ทุกคน มื้อนี้เราตัดได้สามไร่ สามไร่หน้าเนาะ ตอนเฮาสิตอนตัวเฮาที่บ่ทันตัดเนาะ เฮาตัดเขาสูงก่อนก่อนเฮาสิมาตัดเขาเตี้ย นี่ก็เฮาบ่ทันมัดเนาะเฮามัดแล้วเฮาก็สิขนขึ้น ใส่รถ เฮ็ดสังอ้าย มัดเข้ามาน้ำบ่
จักแล้วจังเฮ็ดกัน บ้านเฮาก็เอิ้นว่ามัดเขาแหล้วแบบนี้
เออ
ว่าติสินั่งตีไผอยู่ เนาะ
โอ้
ลาเอ้ย คันว่าฝนตกมื้อนี้อ้ายคือสิกู้นำบ่ทันแหละ พุ่นแล้ว โอ้ยหมดเท่านี้แหล้วคำพญา บ่ได้เรียนมานำบ่าวเกตอยู่ที่ไทย
เอา คนเข่าแข่งพ้นพี่น้องเอ้ยลำบากไอเล่รอ หมูถอยหลังย่าวไปเลยย่าวไปเลย
หักเบิดหักเบิด ยังหักพวกเขาหัก
เออ
เด้อเด้อ
คนเข่าตากพ้นเพิ่นวะปุ่น ยังซองซ้ำให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ใส่ลายได้พี่น้องเอ้ย โอ้ ง่ายกลุ่มเลย เลขสามแล้ววันนี้ บู นี่แหละมองเหล่าเฮาสิปะเนาะทุกคนเนาะ คือกระท่อมเพิ่นว่า นี่เขาก็ได้บ่ทันลายไปได้ดอก กำลังถอยกลมาเพิ่นว่า นี่คือเขากำลังได้หมาดหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ตรงหนึ่งหรือแถวหนึ่งนั่นแหละ สิเก็บฝนกับชีตกๆในจะหน่อยเนาะ เพิ่นว่า อีกอีก พอพอ โอ้ชิมบ่ธรรมดาเนาะชีมือจ้ะเนาะ ฮะ โอ้ครับ <laughs> โอ้ยโย เอาไว้หันแล้วไว้หันแล้วเออขอสิเฮ็ดเองบู นี่ก็คือว่าหนาใหญ่เนาะ บ่ได้ได้ไปเฮ็ดทุกทีเพิ่นกินหมูได้
เอาคนเขาคนเขา แต่คนท่าน
โย ตา โม เอาเต็มรถเลยพี่น้องเอ้ยแนวนี้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเกือบชิดเฮ้ย มันเห็ดโยกเยกโยกเยก โย โมโห
น้ำมันท่วม ออกในเรียนเดือนโค ตกไตเก่าเนาะ อ๋อ
เฮิบ อืมอืมอืม อยู่อยู่บักหลาอยู่อยู่ เออ
โอ้เป็นจะได้ไง อ่อนแห้งว่าจะอาบน้ำเนี่ย โอ้แกเขาแกเขามาดิ บักซองแมวเม็ด ไอ้น้ำเด้อ
อืม เกือบปีนเนาะ อืมอืม หมูเหล็กสาม แห้งลายกว่าเดิมบาทนี้ บ่ผู้ต้น มีต้นมีสั่งอีก มองนี่แล้วมองขึ้น มาหลอบซองอีกพี่น้องเอ้ยแนวนี้ พอพอโอเคโบสีมือเนาะ โบโบจำแตะเลย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยขอจบคลิปสำนี้ คลิปหน้าพอกันใหม่เพิ่นว่า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเนี่ยนะ เพื่อเป็นกำลังใจพุ่นให้อายใหญ่เพิ่นพุ่นตีตึมๆอยู่